แบนตัมเวทมวยไทยครับ ซิลมวยไทยครับ ชนะ4แพ้0จากสวีเดน ลีนัสไบแลนเดอร์ จากทีมซุปเปอร์เกิร์ลจรูญศักดิ์มวยไทย ชนะ49แพ้19จากประเทศไทยครับ แสนศักดิ์นี่ก็ชกไทยไฟท์มาครับ ลีนุสนี่สูง180กว่าเลย ลีนุสครับยืนกาดสวยงามครับมาจิ้มขวาก่อนเลย แสนศักดิ์เตะล่างครับโอ้ลีนุสเหวี่ยงขวาซ้าย มีขายกขากาดกันไว้ด้วยครับลีนุส แสนศักดิ์เตะล่าง โอ้เดินมาต่อยไม่กลัวเลยครับลีนุส ลีนุสยืนกาดซ้ายหมัดขวาหน้าก็นำดีอยู่ เอ้ยับยับครับหมัดขวานำไว้ก่อน แสนศักดิ์ก็ หาจังหวะอยู่ แสนศักดิ์เขี่ยแล้วเตะครับไอ้นี่ครับจับขาแล้วโยนทิ้งไปเลยครับ โอ้ไม่ธรรมดาครับฝรั่งคนนี้เตะล่างครับลีนุส เตะล่างครับแสนศักดิ์ โอ้ยโดนสวนครับแสนศักดิ์มีสวนครับนี่ครับลีนุสรัดคอไว้รัดคอไว้ครับแม่ตีไม่ได้ครับ แน่นเกิน มีแก้ลูกในได้ด้วยครับลีนุส เตะล่างแสนศักดิ์ต่อยบนต่อยขวาเข้าหน้าเหมือนกัน นุชก้าวเข้ามาครับ โดนจับขาแม่ต่อยไม่ถึง ไม่ครับขวาซ้ายเอาแสนศักดิ์จะสวนครับโอ้ครับรวบแล้วทิ้งแล้วรวบลงไป รวบแล้วทิ้งลงไปครับแม่ แสนศักดิ์เขี่ยล่าง เฮ้ยลีนุชเขี่ยล่างเอาอุ้ยรอบวกอยู่นะครับแสนศักดิ์ ยังไม่เข้าเป้าบิดมาเข้าเชือกกรรมการแยก แสนศักดิ์เตะล่าง หนึ่งแหม่ครับอันนี้อย่าไปชี้แล้วก่อนแล้วตีครับแสนศักดิ์ตีได้ ทีนึงครับเด้งเข้าเชือกตีบิดมาลูกก็มีตีเข่าเหมือนกัน เข่าครับแหม่ เหวี่ยงศอกไปครับแม่แสนศักดิ์ หนูยังหาจังหวะอยู่ครับแสนศักดิ์ก็ยังหาจังหวะอยู่เหมือนกัน แม่เข้ามากลัดคอไว้ ลัดบนด้านล่างก็ตี ทำอะไรกันไม่ได้ครับ การเก่งจับแย่ออกมา นุชขยับเข้าไปแสนศักดิ์เหวี่ยงซ้าย โอ้ยหมัดซ้ายเข้าครับ ลีนุชต่อยเข้าแสนศักดิ์เหมือนกัน เฮ้ยไม่คอมไปครับเอาแสนศักดิ์ต่อยเอามีเซครับแสนศักดิ์มีเซครับเอาโดนจับแทงเข่าลงไป ออกอาการเลยครับ แสนศักดิ์โดนหมัดแล้วมีอาการครับ ครับ ลุกขึ้นมาอยู่สู้ต่อได้ครับ แต่10 วินาทียกแรกครับ ทีเราจะปิดเลยหรือเปล่า จิ้มซ้ายโอ้ย แม่หนักเลยครับ ซ้ายแล้วเข่า ยกสองครับ ยกแรกลีนุชได้นับไปแล้วครับโอ้แค่ประสานแข้งซ้าย เตะหลุดครับแม่แสนศักดิ์ แสนศักดิ์เดินเข้ามาเตะขวาครับ เราจะไปโอ้ยหมัดบล็อกไว้ ตีเข่าครับบิดโอ้เหลี่ยมมวยไทยครับ แสนศักดิ์ยังบิดลงมาได้ โอ้ยลีนุชโดนหมัดซ้าย ไอ้ไม่ใช่ลีนุชแสนศักดิ์โดนหมัดซ้าย เตะล่างครับลีนุชแหมแสนศักดิ์ก็เหวี่ยงขวาถ้าไม่ถึงครับลีนุชถอย หลบทันโอ้ยนี่ตวัดขาซ้ายเตะคีบคอได้ แหมไม่มีเข่าครับ การ จับแยกออกมา โอ้ยแม่มีขวาเหมือนกันนะหมัดขวาแสนศักดิ์ ดักขวาอยู่ครับนุชคีบคอได้ศอก รัดคอไว้ การแยก โอ้ยอ๋อโดนเหมือนกันครับอ๋อจิ้มซ้ายครับแม่จิ้มซ้ายลีนุชเอาเตะสูง แสนศักดิ์ก็สู้เหมือนกันครับ โอ้ยแสนศักดิ์นี่รอจังหวะสองครับ ให้ลีนุชออกซ้ายก่อนแสนศักดิ์รอดักครับยังไม่เข้า คีบคอ ตีแสนศักดิ์ก็ตี ออกไปครับ เตะสูงครับลีนุช แม่หมัดซ้ายไม่ถึงครับแสนศักดิ์ โดนมาโยนเข่ารัดคอ โอ้ยเหวี่ยงขวาไม่โดนครับ ลีนุชดึงออกไป ยับขวายับขวาแม่ก้มหลบทัน แสนศักดิ์ครับเหวี่ยงแบบนี้ไม่โดนแล้วครับ ช้าเหลือเกิน รอดัก สอดในได้แสนศักดิ์บิดลงมา การจับแยก โอ้เวียง ทิ้งเอาโดนครับลีนุสโดนเหมือนกันครับ รีบกอดไว้เลยครับ ขึ้นขวาครับ ลีนุสโดนครับแสนศักดิ์สู้แล้วครับ แสนศักดิ์ต้องเอานับคืนครับ คีบเขาแล้วเท่า โอ้ยโดนครับลีนุสโดนเหมือนกัน แสนศักดิ์ก็ยังไม่เอาไม่เดินตาม ยังรัดเอวแล้วทุ่มลงไปครับ แม่ออกอาวุธดีกว่าครับไปรัดเอวแล้วทุ่มครับ ไม่ได้นับไม่มีคะแนนนะครับ จิ้มขวาครับลีนุส จิ้มขวาทีครับลีนุสจิ้มขวาแล้วฉากหลบออกมาโอ้ย แสนศักดิ์จะบวกศอก โอ้ยโอ้ยเอานับครับนับครับ แม่กึ่งเสียหลักด้วยครับแสนศักดิ์ได้นับคืนแล้วครับ เอาละครับ หมดยกครับ ครับยก3ครับได้กันไปคนละนับ เอาครับลีนุสเดินเข้ามาต่อยซ้ายครับ เมื่อกี้ท้ายยกลีนุสโดนนับไปครับนับงงๆ เอาครับลีนุสต้องเอาคืนแล้วครับ แสนศักดิ์ก็รอดักอยู่ นี่ครับยกขา ขึ้นขวาโอ้ยหมัดซ้ายได้ครับแสนศักดิ์หมัดซ้ายเข้าอยู่ครับ ลีนุสเหมือนจะหมดหรือเปล่า แต่โดนกระจับไปเมื่อกี้ โอ้ยเดินเข้ามาบวกกัน ตีโอ้โหลีนุสตีใหญ่เลยครับ ใช้ความใหญ่ โอ้ยยับหน้าหงายเลยครับขวา เตะแทงซ้ายเอาหมัดซ้ายโดนครับแสนศักดิ์แต่ไม่ตามครับ หมัดซ้ายแสนศักดิ์ก็เข้านะแต่เขาไม่มีลูกติดตาม ลีนุสเดินเข้าหา แข้งซ้ายเอามือแข้งซ้ายแล้วต่อยซ้ายต่อ แหมหน้ากระแทกกันเลยเอาหักลงมาครับ ล้มลงไปลุกขึ้นมาก็เสียแรงครับ ลีนุสรัด แสนศักดิ์รัดบนลีนุสรัดล่าง ยับขวาครับลีนุส เตะสูง อิ่มซ้ายโอ้ย ออกมา อี เก่งปั๊มออกมาครับ เตะซ้ายโอ้ย ต่อยพาแล้วรูปรถเอวบิด บิดเหลี่ยมมวยไทยครับ ได้เลือดแล้วครับได้เลือดแล้ว โอ้ต่อยเสร็จก็รวบเอวครับเอาแทงเข่า เฮ้ย โอ้ย ก็มาตีรัดเข้า วงในกัน โอ้ยซ้ายเข้าครับซ้ายเข้าทีโอ้โห หมัดนี้เต็มๆครับได้เชือกไว้ไม่งั้นน่าจะโดนนับแน่ แสนศักดิ์ แย็บขวาแย็บต่อยซ้ายโอ้ยกอดแล้วครับ กอดเอาชีวิตรอดแล้วครับโอ้โหแสนศักดิ์ กอดครับ ยกมือแล้วครับ หมดยกครับ ยกสุดท้ายนี่น่าจะเป็น ลีนุสนะครับที่ต่อยชัดเจน เดี๋ยวมาดูกรรมการตัดสินครับว่ายังไง
Ladies and gentlemen, after 3 rounds of battle, we turn now to the judges' scorecard. All 3 judges
แม่ไม่ได้กระชันครับ
this contest in favor of your winner by unanimous decision.
ลีนุส แบนลันเดอร์ครับ วัดกันที่ยกสุดท้ายครับลีนุสนี่ชัดเจนกว่าครับ ได้หมัดต่อยเข้ามาเต็มหน้าแสนศักดิ์เลย วันนี้มาเปิดตัวครั้งแรกก็ ถือว่าทำผลงานใช้ได้ครับ